เนี่ยพี่แดงเขาจะเอาไม้ออกเป็น มาแล้วครับพี่แดงผมมาแล้ว พี่สามพอแล้วนะ พี่สามกินไปห้าไม้แล้วเหลือไว้พี่แดง เดี๋ยว เพื่อนๆเอ้ยพี่สามพี่สามไม่ยอม จะเอาอีกเหรอ โอ้โหนี่รู้สึกว่าลำเอียงมากเลยเนี่ยเอาเอาเอาจัดไปเลย เอาหกไม้แล้ววันนี้ เอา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 พี่แดงพี่แดง เหลือไว้พี่แดงมั่งเหลือไว้พี่แดงมั่ง พอแล้วพี่สามพอแล้วเอาพี่แดงเอา พอแล้วพอแล้วพี่สามพอแล้ว พอแล้ว เหลือไว้พี่แดงหน่อย พอแล้วดูครับดูพี่แดงครับเอาไม้ออกเป็น หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว พอแล้วพี่สามพอแล้วพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเอาเอามาให้เยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้เยอะๆนะ ดูพี่แดงผม นิสัยดีกินเป็นด้วยพี่แดงเอ้ยขอโทษนะ วันนี้ให้พี่สามตั้งหกไม้หนุน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะพี่แดงนะ ไปแล้ว พี่สามกลับก่อนนะพอแล้วพอแล้วหมดแล้วพอแล้ว เอานั่งลงนั่งลงพี่สามนั่งลงเร็ว นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน เอาพี่สามนั่งลง นั่งลงนั่งลงเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน เอ้ยดูบอกให้นั่งก็นั่ง น่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลย รักพี่สามนะรักพี่แดงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กินอีก